สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้องสิกพาทุกคนมาที่สวนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปหาลูกหมูด้วย ตอนนี้ลูกหมูเกิดใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยวต้องไปเอาน้ำให้ลูกหมู แต่ก่อนที่น้องสิกจะพาทุกคนไปหาลูกหมูเนี่ยพามาชมบ่อกักเก็บน้ำของบ้านน้องมิสิกนะคะ ต้องบอกว่าน้ำที่บ้านน้องมิสิกกักเก็บไว้เนี่ยเป็นแหล่งน้ำจากธรรมชาตินะคะต้นน้ำที่ไหลมาจะอยู่ตรงนู้นนะคะ ทุกคนต้องบอกว่าก่อนที่บ้านน้องมิวสิกจะตัดสินใจกักเก็บน้ำไว้ใช้ทำการเกษตรเนี่ยก็ต้องแลกกับนาที่ปลูกนะคะ ต้องบอกว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นนาเก่านะคะ สมัยก่อนเนี่ยบ้านน้องมิวสิกทำนาตรงนี้ แต่ด้วยความที่ทำนาค่อนข้างที่จะลำบากค่ะน้องมิวสิกกับคุณพ่อก็เลยวางแผนที่จะกั้นน้ำกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้เพื่อทำการเกษตร เพราะว่าไหนๆแหล่งน้ำธรรมชาติที่ไหลลงมาค่ะ ก็ไหลผ่านบริเวณแปลงของบ้านน้องมิวสิกอยู่แล้วนะคะ เราไม่ให้น้ำไหลทิ้งเสียเปล่าค่ะ แล้วก็เลี้ยงหมูบนภูเขาเลยนะ แล้วก็หลายคนก็สงสัยว่าอ้าวแล้วแหล่งน้ำเนี่ยใช้จากตรงไหนนะคะอากาศร้อนแล้วหมูกินน้ำจากที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นแหล่งน้ำจากที่เรากักเก็บน้ำเอาไว้ตรงนี้นะคะ แล้วคุณพ่อก็ใช้วิธีในการต่อท่อไปแล้วทำเป็นแบบเปิดปิดวาล์วเอาไว้นะคะสิจะพาทุกคนไปหาลูกหมูนะคะ น้องหมูมาต้อนรับแล้วค่ะอ้าวหมูมูก็ตอนนี้ท้องอยู่นะคะ หมูที่บ้านน้องมิวสิกเลี้ยงเนี่ยเป็นหมูผสมหมูป่านะคะ ก็เลยลูกหมูเกิดมาก็จะลายๆแบบนี้นะคะ น่ารักมาก อันนี้คือเพิ่งเกิดใหม่เลยนะ น้ำที่กักเก็บเอาไว้นะคะ กับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยอยู่คนละเขาเลยนะคะ นี่น้ำก็จะมาตรงนี้เลยเนี่ยค่ะ ถึงบอกว่าเราต้องอนุรักษ์ป่าด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะได้มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีนะคะ บ้านน้ำสึกก็จะทำบ่อกักเก็บน้ำเหมือนชะลอน้ำเอาไว้นะคะ แหล่งน้ำจากธรรมชาติก็ไหลทิ้งอยู่แล้วเนาะแล้วก็ถือว่ากั้นเอาไว้ทำเป็นชะลอน้ำเพื่อเอามาใช้ในแปลงเกษตรให้ได้มากที่สุดและก็ได้ประสิทธิภาพที่สุดจริง ๆ ค่ะ แล้วก็มาใช้ในปศุสัตว์ด้วยนะคะ น้ำดีมากเลยนะคะทุกคน และตอนนี้กรมชลประทานมีจัดแคมเปญเกี่ยวกับการใช้น้ำอย่างยั่งยืน สามารถหาความรู้หรือเทคนิคเพิ่มเติมในการใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพได้ที่เรื่องเล่าเรารักน้ำและยังมีกิจกรรมเรารักน้ำ Challenge ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากเป็นเจ้าของแท็บเล็ตและก็สมาร์ทวอทช์นะคะ ก็สามารถเข้าร่วมแคมเปญเรารักน้ำ Challenge ได้เลยค่ะ เพียงแค่ถ่ายคลิปวิดีโอ 1 คลิปภายใต้คอนเซปต์น้ำ1แก้วสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ ให้ได้มากที่สุดแล้วก็มีประโยชน์ที่สุดค่ะ โพสต์ลง Facebook หรือว่า TikTok ส่วนตัวนะคะ เปิดเป็นสาธารณะเอาไว้ พร้อมติด #เรารักน้ำ Challenge
และ #RIDIdea ค่ะ
มาร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 31 มกราคม 2568 ค่ะ และสามารถติดตามรายละเอียดทั้งหมดได้ที่เพจกรมชลประทานได้เลยนะคะ มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ